อี แต่งตัวอะไรเนี่ยทั้งเหม็นทั้งสกปรก
แม่ไม่เข้าดีกว่ามั้งลูก เสื้อผ้าแม่ก็เปื้อนเท้าแม่ก็สกปรก เดี๋ยวพื้นบ้านลูกจะเปื้อนเอา
ฟักทองเนี่ยนะของดีแม่โอ้มันนอกจริงๆ
นี่จู จูพูดอะไรของจูเนี่ย
จูแค่ถามก็ถามไม่ได้แล้วหรอ ก็กลัวแม่จะอยู่นานแล้วไม่อยากจะกลับไปนอกเงี้ย
ก็เพราะว่าจูพูดจาแบบนี้กับแม่พี่ไง จูดูถูกแม่พี่
แต่แม่พี่อะสกปรกจริงอะ
นี่จู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเข้ามาอี แต่งตัวอะไรเนี่ยทั้งเหม็นทั้งสกปรกรอก่อนรอก่อน
เอาแม่ มาแล้วเหรอครับ เข้ามานั่งในบ้านก่อนครับ
แม่ไม่เข้าดีกว่ามั้งลูก เสื้อผ้าแม่ก็เปื้อนเท้าแม่ก็สกปรก เดี๋ยวพื้นบ้านลูกจะเปื้อนเอา
นู่นไปนู่นเลยนะไปล้างก๊อกน้ำนู่นล้างมือล้างเท้าให้สะอาดแล้วให้เข้ามา
เดี๋ยวแม่ไปล้างก่อน
แล้วของเนี่ยถืออะไรมาเยอะแยะพลุงพลังเต็มไม้เต็มมือไปหมด
นี่ถึงฤดูผักแล้วไงลูก มีทั้งฟักทอง แตงกวา มะเขือเทศนะลูก แล้วเนี่ยก็ข้าวสาร
พอพอพอ วันหลังต้องเอามานะแม่ในเมืองก็มีขาย
แม่รู้ว่าหาซื้อได้ลูก อันนี้ผักที่บ้านนะลูกปลอดสารพิษ สดๆเลยนะ แม่อยากให้ลูกสองคนน่ะได้ทานของดีๆ
ฟักทองเนี่ยนะของดีแม่โอ้มันนอกจริงๆ
แม่ครับ อย่าไปถือสาจูเขาเลยนะครับ เขาเป็นคนรักสะอาด แม่เข้ามานั่งข้างในก่อนครับ
แม่ไปล้างเท้าก่อนนะลูก
ครับมาครับผมช่วยครับ ครับ นั่งก่อนครับแม่
แล้วหลานแล้วลูก
อ๋อ
ไทเกอร์ทำการบ้านอยู่อย่าไปรบกวนล่ะ แล้วจะกลับเมื่อไหร่
นี่จู จูพูดอะไรของจูเนี่ย
ทำไมจูแค่ถามก็ถามไม่ได้แล้วหรอ ก็กลัวแม่จะอยู่นานแล้วไม่อยากจะกลับไปนอกเงี้ย
แม่ไม่อยู่นานหรอก เดี๋ยวแม่เจอหน้าหลานแม่ก็จะกลับแล้วลูก
แม่ครับ แม่พูดอะไรของแม่ครับ นานๆแม่จะมาที แม่ก็นอนพักนี่สักสองสามคืนแล้วค่อยกลับก็ได้ครับ
พักสองสามคืน นี่บ้านเรานะไม่ใช่โรงแรมจะมีห้องว่างตลอด อยากพักก็นอนโซฟาแล้วกันเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์ อ๋อ แล้วอยากนอนกรนเสียงดังล่ะ รบกวนคนอื่น
อ๋อลูกแม่เพิ่งนึกขึ้นได้ แม่ลืมให้พ่อเลี้ยงหมูอะลูกป่านนี้หมูคงหิวแย่ งั้นเดี๋ยวแม่กลับก่อนนะ
แม่ครับ แม่ไม่ต้องไปไหนครับคนที่ต้องไปคือจูต่างหาก
ศูนย์เหรอทำไมจะต้องเป็นคนออก
ทำไมกันเหรอก็เพราะว่าจูพูดจาแบบนี้กับแม่พี่ไง จูดูถูกแม่พี่ แต่จูอย่าลืมนะ บ้านหลังนี้ก็เป็นแม่พี่ที่เอาเงินเก็บทั้งหมดของแม่มาดาวบ้านให้เรา ตั้งแต่แม่เดินเข้าบ้านจูก็ชักสีหน้าใส่แม่ จูทำแบบนี้แม่เคยโกรธอะไรจูไหม ที่แม่ทำไปก็เพราะอะไร เพราะว่าอยากให้เราได้อยู่อย่างสงบไม่อยากให้เราทะเลาะกันไง แล้วจูล่ะ ได้คืบจะเอาศอก แม่เอาของมาจากบ้านนอกจูไม่พูดขอบคุณสักคำพี่ไม่ว่าแต่จูกลับมาดูถูกดูแคลนแม่พี่อีกแล้วยังให้แม่พี่มานอนโซฟานั่นมันแม่พี่นะ ใจเขาใจเราสิถ้ากลับกันล่ะพี่ทำแบบนี้กับแม่จูล่ะจูจะรู้สึกยังไง เราเองก็มีลูกชายนะ ถ้าในอนาคตจูต้องเจอสะใภ้แบบนี้จูจะทำยังไง
แต่แม่ฉันไม่สกปรกแบบนี้นะ
เสื้อผ้าสกปรกซักใหม่ก็สะอาดแต่จิตใจตกต่ำอย่างจูซักไหนก็ไม่สะอาดหรอก แม่พี่ดูแลลูกๆทุกคนเป็นอย่างดี ไม่เคยให้อดได้ขาดสั่งสอนลูกๆทุกคนให้เป็นคนดี ในสายตาพี่ แม่พี่สะอาดทั้งกายและใจไม่เหมือนจูแค่ความกตัญญูรู้คุณยังไม่มีจิตใจสกปรกตกต่ำฉุดลากไงก็ฉุดไม่ขึ้น
นี่พี่พูดอะไรของพี่อะ แต่แม่พี่อะสกปรกจริงอะ
นี่จู
นี่พี่กล้าตบหนูเหรอ
นะครับนั่งก่อนค่ะแม่ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
แม่ไม่เป็นไรลูก ใจเย็นๆนะลูกนะ
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ เป็นเพราะผมเองที่ตามใจจูเขามากเกินไป เขาถึงได้เป็นแบบนี้ แม่อย่าถือสาเขาเลยนะครับ
แม่เข้าใจจ้ะ ไว้ให้อารมณ์ดีๆ แล้วไปปรับความเข้าใจกันนะลูกนะ
ครับแม่ แม่ครับ
หืม
ผมภูมิใจมากนะครับที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกตก